กูอยากได้บาร์บาทอสสีม่วงนะพูดตามตรงนะ
เป็นใครเก่งมาจากไหนวะหกสีเนี่ย
ก็เสร็จไอ้เหี้ย
แม่มึงดูอย่างยูนิคอร์นอย่างยูนิคอร์นดิตัวร้ายเป็นสีแดงเหมือนกับยูนิคอร์นอ่ะเออ ถ้าถ้าทำตัวร้ายมาน่าจะสีเดียวกันก็ได้ไปสีม่วงอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่
ช่วงหน้าสุดแชมป์แชมป์แชมป์งานแข่งนี่เด็ดนะดิมิเทอร์ใช่ไหมเด็ดเหลือนอ่ะ
กลับคืนสู่สนาม
อันนี้ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายเมื่อไหร่วะ
หายไม่บอกเลยไหม
เปิดสี่หาอัลติเมทไม่มี เล็กจบ
เหงา
จบ
อาคอจั่ว อืมเบอร์เซ็ต จ่ายสองนำบัง ไอ วี พี เท่าไหร่สามพัน
สามพันเอง
แอทแทกเฟสจั่วจบเทิร์น มาบอร์ดเป็นอย่างนี้แล้วแบบห่างดูโคตรห่างดูห่างมากเลย
หัว ทิ้งผม
อันนี้มันไม่กลับขึ้นมือใช่ไหม
อืม
แล้วทำไมมึงเอาเด็กแก้ทางกูมาตลอดเลยวะ
กูมีเด็ก
มีอยู่เด็กเดียว
กูมีเด็กเดียว
ซื้อ ตีโมดโมเด้งสีหมดแล้ว ถ้าจะเล่นถ้าจะเล่นต่อก็ต้องซื้อตังค์ แต่ว่ามันเล่นโหมดเกมไป
นี่ไอ้กฎนี่ก็บอกเห็นบางเห็นบางคนแบบชอบจั่วก่อนชอบดีเฟซก่อน
ใช่กูก็คือหนึ่งในนั้น
เจอ ไอ้นั่นด้วย เกลียดไอ้นั่นสุดละ
เอ้ามึงอันนี้ก็ได้เนี่ย
เปล่ามันมีชิลไง
เออแค่นั้นแหละ
ผ่านแล้วเหรอ
ผ่านละผ่านละ
พอจั่ว ดีเฟส
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยอ่ะบอกเลย
เดี๋ยวรู้เบอร์ อ่าทำอะไรดีอ่ะ
ได้เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเอาอันนี้หมดเลยกัน
จ่ายหนึ่ง
เอานี่หมดเลย
กูจะเอามันกลับทีละไปไว้ยังเดินขึ้นมาอีกเลย
จ่ายสอง จั่วสอง
กดออกดีแล้ว
Attack Step จั่วแล้วก็ผ่าน จั่ว
ปึ๊บปั๊บ
โห
คิวบอก
อย่า
ดาไม่ดาไม่ได้โย
แก ไม่มีสิทธิ์
มาร้องเพลง
พูด
ดาไม่โย
ดาเมดาเน่
ไปนู่นไปอยู่นู่นนะพูดตรงๆแม่งเจอแต่เด็ดเหลืองเนี่ยคุยแต่มีคนเล่นซูรุไอ้เหี้ย
จริงเหรอไม่มันเล่นง่ายไงซิรุ
เออ ไม่มีคนเล่นซูรุหนึ่งคนนะกูเบื่อเบื่อ
ตี ตีแล้วลอย
มันไปร้านพี่หมูมัน
เออ
มีแต่คนเล่นซิรุเหรอ
ตีลอยกลางอากาศ
มีคนเล่นซูรุหนึ่งคนอีกคนนึงก็เป็นเล่นแดง ส่วนอีกคนนึงอันนั้นเหมือนเขาเพิ่งหัดมาเล่นไงเขาก็เล่นฟ้าหัดเล่นนะหัดเล่นฟ้าคิดสภาพเถอะ
แล้วเขาแจก promo เยอะไหมร้านผมอ่ะ
อืม
เยอะครับแจกที
เขาแจกที
เขาแจกเป็นเซต
เขาแจกเป็นเซตเอาครู
จบเทิร์นแล้ว
ก็คนเล่นแค่สี่คนเหรอ
คอจั่ว
คนหาน้อย
รีเฟซ
ใช่
อืมอืม
กอบเวสเต็มที่ฟิล
ครับ
promo ดีมากอ่ะเดือนนี้ก็ดี
จ่ายหนึ่ง
ไม่เคยไม่เคยย้อนแนวเลย ไม่เคยเอาของเก่ามาแจกเลย
ใช่ battle ไม่แทบไม่มีเอาของเก่ามา
แล้วไม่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 มีออดขายเหมือนกับไอ้ไอ้ที่ไทยก้อนชินหาจากไหนวะ
นะ promo promo ร้านกูนี่แหละ
หาจากไหนอ่ะ โอ้ยเย่กูคนไม่เจอเลย
อยากรู้ไปค้น
พี่เกดค้นว่ะ
หมดแล้ว
คนแล้วไม่เจอ
ไม่มี
คนเมื่อวานแล้วเหรอ
ไม่เจอ ไม่ เจอใบสามสิบไม่เจอเลยทีไรก้อนชิน
Attack Step โจมตีเมื่อตีจั่วหนึ่งแล้วก็มีโซคออยู่ทูแรง
เลือก
ทูแล
ล็อก
อืมคือเลือก
ไม่มาครับมาครับป้องกันมาครับป้องกัน
คือต้องเลือกสปีดมาป้องกันถ้าทำได้
ถ้าทำได้เหรอ
ใช่
ไม่อยากทำ
มันครับครับ
นะครับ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 
มันครับครับมันครับ
นี่
จบเป็นครับ
ล็อกขา
จะเล่นนัสจะเล่นเดนัสมีแคร์มากเลยญี่ปุ่นไม่มีการ
skill เมื่อเมเริ่ม main step เอา ultimate มาวาง จั่ว
วางนอกมือเหรอ
ใช่
มานอกมือ
โซชาร์จให้ Nexus
soul charge ให้ Nexus ด้วย Nexus กูมี soulguard เล่นไงดีวะ เล่นการ์ด ต่อ
มุกน่าเบื่ออย่าเล่นเลย
มึงว่ากูเหรอ จ่าย ดีด อันนี้ดีดไม่ได้ดีดไม่ได้ดีดไม่ได้ใช่ไหม
ดีไม่ได้เพราะค่ารับใช้หมดเลย
เปิดสี่
กูเห็นวิญญาณเกนจิ
กูเอาเกนจิมาเลย
เปิดสีหาอะไร
หา ultimate ใช่ป่าวะใช่
ไม่เจอใช่ไหม
ไม่เจอ กูเปิดสี่มาสามรอบเจอใบเดียว What the fuck
โดนมั่นปืนเนาะ
เนี่ยเด็กที่แท้จริงเลยเด็กที่แท้จริงเขาจะไม่ใส่เซอร์วิสกันเลย แบบเด็กจากขำๆเลย
Thinking thinking เฮ้ยทำไมมีมีสายมีมีสายที่เหมือนไฟกำลังขีด ลดลงมาวะ
จ่ายสอง ใส่ไว้ โอ้ จบเทิร์น
เนี่ย
ใส่เฉย
พอจั่วรีเฟซ
ๆอัดเลยได้ปะอัดเลยได้ปะ
อัดแล้วอ๋อมาอย่างนี้ฉันก็ทำอะไรไม่ได้สิ
ลืม
รีเฟซ โชคังมุรามาสะ ลง เออไม่เอา
กูจะฟันทิ้งให้หมด
ย้ายมานี่แล้วกัน
ตีชุดแรก กู จะเอาไหม
อืม
เข้ามา
Attack step
เข้ามา
อันนั้น บี พี เท่าไหร่
บล็อกบวกอีกห้าพัน
เจ็ด เจ็ดหมื่นสองบล็อกเลย อ่าสี่ อ่ะโจมตีคาตาไลท์ เบิร์ดทำลายสำเร็จทุกตัว บี พี ไม่เกินหกพัน
ทุกตัว
ทุกตัว
ตายหมดดิ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ตาย
ไอ้นี่ ไอ้นี่เจ็ดพัน
เออ แล้วก็ อันนั้นเจ็ดพันเบะไอ้บล็อกบวก แล้วก็ลงมานิ่งๆแล้วว่าเบิร์ดใช้แล้วก็เอามือที่มีเบิร์ดไปเซต
เออ เออเอาเข้าไป
ตีอยู่นะ
บล็อกดิ
เออแตก
แค่นั้นแหละ ตีไหม
ไม่ตีตีทำไมจบเทิร์น
โอ้นึกว่าจะแน่
เออเราไม่แน่เรากาก
อะไรวะ ก็ได้จั่ว
ความต้องต้องระวังไว้ก่อน
โดดฟรี
ทำไมเงียบจัง อืมมือมันเงามาก
จ่ายสองเลย เวลสี่เอ้ยเวลสาม
อันนี้ดีดได้นะ
เมื่อไหร่อัลติเมทกูจะได้โดดวะตีฟันทิ้ง
ชวิง อ่าแล้วมีอะไรอีกแล้ว
ฟื้นสภาพนี่ ทิ้งรถฟื้นสภาพ
ใช่
อ่าฟื้นสภาพ
โอ้โหเนี่ยคนตรวจสอบเท็จ
อืม
ลืม
อืม
แปดพัน
รับ
จบเลยละ
คอจั่ว รีเฟรช อืมมาช้าจัง จ่ายสาม ไดเรกเบฟ เมสสึ อืม อ่ะลาก่อน
ลาก่อน แล้วเจอกัน
อืม
เท่าไหร่วะน่าสี่เม็ด
สี่เลเวลสามหมื่นสาม
หมื่นสามหมดเลฟเป็นหมื่นแปด
อ่า
มือคอนเซปตีเบรกตีเสร็จไปวอย ตีชนะไปวอย
อะไรไปวอย
คอคอคอบอล
คอ คอตัวที่แพ้
คอตัวแพ้ไปวอย
เพราะงั้นเพราะงั้นบล็อกจะเอาอะไรบล็อกคิดดีๆ
แล้วดาบฟื้นสภาพดาบโซคอมาแปะฟื้นสภาพ
คนละคนละใบ
เอาเอาคนละใบเหรออุ้ยดาบบ้านสองเหรออุ้ยดาบบ้านหนึ่งในเก่งแล้ว
<laughs> ฟิล
มันเป็นดาบไปเลย
ฟิลนี่กุมขมับเลย
คือมันเล่นยากอ่ะมันเจอสีแดงอ่ะแล้ว
Attack Step แล้ว
เออเออเออ
ตี
ต้องบล็อกใช่ไหม
Consecutive Blade สองตัวมาบล็อกฟิลเลือกได้
เออกูเลือก
คอไปวอยเอาตัวสี่เม็ดไปบอสเลย
ไอ้บ้ากูบล็อกไปสองคนนี้ดิ
เออ เหลือ
ก็ต้องตายสองใช่ไหม
ตายสอง
ได้สองยิงได้สองเอาสองเม็ดนั้นไปวอย
ไม่ไม่ยิงไลท์ไม่ยิงไลท์
เอาไม่ยินเหรอ
มันแค่เอาคอไปวอย
อ๋อเฮีย
อ่ะเหลือเบฟไว้ให้เลเวลมันด้วย
อ่า เบฟอะ ให้เวลด้วย
อืมหมดละตัวนี้เมื่อตีเสร็จกูเลือกทำลายสปิริต บี พี ไม่เกินหมื่นสองทำลาย เอ้ย Heavy Shield
ไม่เฮลชิ
สีอะไร
แดง
งั้นทำลายตัวนี้หรือมีอีก
แดง
ไม่มีไม่มีมันรวมร่าง
ไม่มีไม่มีอะไร
หรือมีอีกด้วย
หรือมีอีกจบเลยจบเลย
อ๋อแล้ว
เริ่ม main step
โอ้โห ติเบต
deck กูเป็น deck ultimate อ่ะแล้วกูเจอไอ้เหี้ยสองตัวเนี้ย
ผู้เป็นนายข้าใช้ทั้งหมด
อันนั้นไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นี่โดนดีดได้
ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเสร็จ
แต่ตอนนี้โดนดีดไม่ได้
อยากดีดก็ดีดเบย
เกลียดจังเลยตัวนี้ห้ามจั่ว
อยาก
ห้ามจั่วจาก skill ใช่ไหม
ไม่ ถ้าจั่ว ทุกคนน่ะถ้าจั่วสองใบขึ้นไปในหนึ่งครั้งอ่ะ เอาการ์ดทั้งหมดบน field กลับ กลับ deck
อย่างนี้เหรอ
มือก็ด้วย
มือก็ด้วย
แต่อันนี้ไม่โดน
เออ เพราะมึงยืนอย่างนั้นอ่ะกูถึงเอามาทำอะไรไม่ได้
แต่ก็ได้แต่แต่มือกูก็ได้
สตอนดอฟ้าไง
อ๋อคือ
จั่วสามก็ไปหายเลย
อย่างน้อย ขอแค่จั่วหนึ่งใบก็ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ใช่
ใช่จั่วแค่ใบเออถ้าจั่วสองภายในครั้งเดียวอ่ะก็ตาย
จั่ว สองใบขึ้นไปอย่างสตอนดอโดนจั่วสามอ่ะ
อ๋อ อย่าโจเยอะนะ <laughs> ประมาณนั้น
อะไรจั่วขันแรนไงกูกูเป็นคนจั่วขันแรน
คิดไงถ้าเกิดกูเอาแกนวอร์เดน
ฮะ
เอเวอร์เดนเหรอ
อัลติเมทโชว์ครั้ง
เวอร์เซส
อ่าฮะ
เพิ่งเคยเห็นเวอร์เซสเป็นครั้งแรก นี่ก็ว่ามันจะ ฮิตแหละ
ฮิตแน่
นี่ผิดแล้ว
เอาตี
ตอนตอนต้นฮิตสองนะ เพราะว่าถ้าฮิตสามมันมันเจอมันอยู่มันอยู่มันฟิลสามเอ้ยถ้าฮิตสามก็ฟิลหมดบอร์ดด้วยเป็นสองตัวนั้น
ใช่
ทำอะไร
เอาละตอนฮิตตอนฮิต
ฮิตสามขึ้นอาตี
อ้าว
อัลติเมติเกอร์เช็ค
กี่ใบ
ใบเดียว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 
ใบเดียวใบเดียว
ปึ๊บโอ้ยฮิตหก
นี่ก็ดีดขึ้นมา
ฮิต ดีตามตัวนั้นดีตามค่า
ดีดขึ้นไม่ไม่ไม่ครั้งแรกดีดกลับ
อ่า
ครั้งแรกดีดไว้ใต้เด็ก
เอาดีใต้ได้เลยเหรอ
อยู่ไว้ใต้เด็ก
เออ
อ่า
ใต้เด็ก
แล้วครั้ง
แล้วก็คิดคอน
แล้วคิติคอนก็คือเอาขึ้นมือ
เออโอเคไม่มี
เอาขึ้น
แล้วคิดคอนต้องเกินต้นสามไม่ใช่เหรอ
สามขึ้น
สามขึ้นไปเหรอ
เอาไง
สามขึ้นไปคิติคอนก็คือสาม
เอาหนึ่งใบขึ้นมือ อ่า
ขึ้นมือ ไป
มันเก่งนะแกนวอลเดนเนี่ยแต่มันแต่ว่าก่อนมันเหลือบางมากเลยไปอยู่นู่นเลยเจอโคตรบ่อย
กูซื้อมาหมดแล้วไง
เออ
ซื้อแล้วมาจัด
อืม
คิด จบ
แฟด
แฟดด้วย มึงจะแฟดอีกเหรอ
จ่ายหนึ่งทำลายเน็กซัส
ทำไมสัตว์
แล้วก็รับไลท์
จบเถอะ
โมไปอยู่นู่นน่ารำคาญมากเป็นใบจ่ายสามภายในสัตว์อ่ะ
คอจั่ว รีเฟรช
พอกับบัตเตอร์สเปียร์
กูไม่มีการขึ้นเลยตอนนี้
อืมโอเคโอเค เบิร์ดเซโต อืม จ่ายหนึ่ง ลง จ่ายสอง ลง
เอ้ยขาดพินเลยไอ้เบนนี่
อะไรครับอันนี้ติดติดหมดเลยใช่ไหม
อันนี้ไม่ติด
อันนี้ไม่ติดมังกรยุทธเอ้ยอันนี้ไม่ติดคาบใช้
ไม่ติด
อันนี้ไม่ติดข้ารับใช้ไม่ติดผู้เป็นนายเป็นมังกรยุทธ ผู้ปลุกกระตุ้นจ่ายสอง
เด็กอย่างแพ้ทางอ่ะครู
เอาเอาไว้กันดีด
เอาโจสอง
จ่ายสองจั่วสอง
มังกรยุทธในแท้เนี่ยมันขึ้นมือ
มังกรยุทธในแท้ เดี๋ยวดูมีอะไร
ในแชท
อ่าโอเค
คอบอยหายไปตั้งสองคอหายไปตั้งสอง
เอาจังไรดากอนขึ้น
ดีกว่าดีกว่าบูโดอ่ะ บูโดนะหายเม็ดแปดเม็ด หายเลย
เริ่มเลเวลเลย Attack Step โจมตีมาตีคาตาไลเบิร์ด ทำลายสปิริต บี พี ไม่เกิน หกพัน
หนึ่งห้า ห้าพัน
อืม
เออชิลไหม
เออชิวไม่
ถ้าสูตรสั่งโดยคาตาไลท์ทำลายตัวที่มีอันไออันตาชิล
แต่มี Heavy Shield
อันนี้เป็นเอ้ย
ไม่ตาย
เฮเฮเฮ
มันเป็นเทคเทคเบิร์ดน้ำไหม
Heavy Shield เป็นเบิร์ด
เฮฟชิ
เอ้ยเป็น
อ๋อมัน
ลมีเป็น
เวฟ
อ๋อยังไงก็ยังไงไม่ตาย
เป็นเบรฟแล้วก็ตัวเนี้ย
กันเวฟ
ไม่ตายไม่ตาย
มันมันมันทำลายใต้ชิลแต่นั่นเป็นเฮฟวี่ชิลมันคนละชิลกัน
ไม่ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
แต่เอาฮะเดนตีหรือไม่
แล้วก็อ่า
เบอร์สามมีสกิล
เลือกไม่ได้เล็งไม่ได้
เพราะมันต้องสองตัว
แล้วก็เอามือไอตีเสร็จเอามือไปเบิร์ด
เล่นไม่ได้
เออเอาไปเบิร์ดเลย
อืม
กูจะได้ฟังทิ้งแม่งไอ้เหี้ย
ทริง จบแล้วเอ้ยจบแล้วจบแล้ว นี่แหละถึงถึงไม่ค่อยถึงไม่ค่อยชอบชิวแดง
ลืมใช้ช่างมันเถอะ ลืมใช้เบิร์ดช่างมันเถอะ
ต่างฝ่ายต่างบ่นใส่กัน
<laughs> ต่างฝ่ายต่างบ่นใส่กัน
บ่นใส่กัน
ก็จริงอ่ะ
เออ บ่นใส่กันแอค
เอาละเจอกัน เล่นไงดี
โอ้แงะ แงะได้แล้ว
เนี่ยได้ นี่ดิมีวิธีนี้
ไม่
จ่ายทำไมจ่ายนี้ดิ อ๋อนี่ไง คิดช้าจังวะ ครับเธอให้ใจดี ไป นี่อันติเมทเช็ค สี่อ่ะดี
สี่
แต่กอง
อันนี้ใต้กองอันนี้ขึ้นมือ
ดาบขึ้นมือ
แล้วก็ นอนอาวุธหนึ่งใบฟันเบิร์ดทิ้ง
แฟดนะ
เออ
จ่ายสี่ ขึ้นมือ
ชิว
มีขาวด้วย
เออขาว
มีขาวด้วย
เออเขียว
ไม่มี
อืมขึ้นมืออันนั้นก็
ขาวชิวขาวด้วยกันเองว่าต้องฟัดเลยนะ
มี
อันนี้อันนั้นก็รับไลท์
เอ็นสเต็ปหากมีโซคออยู่ในแท้สกิลค่ะลุกอัลติเมท สามตัวมีตัวเดียวจบเทิร์น
พอจั่ว พี พี เท่าไหร่
บี พี สามหมื่น
เยอะจัง
อัลติเมทอะไอ้เหี้ย คงน้อยๆนั่นแหละ
ใส่โลโซแล้วก็นั่นแรกมันนะบึ้มไม่เกินสองหมื่นนะจิเมตนะ
อันนั้นไม่ติดหรือติด
ติด
ติดติดอีกแล้วติดอะไรนักหนาว
มันชินนะเลยชินไงแล้วก็ชิน
อันนี้ก็ติด
ติดทุกใบเลย
เจ็ดหกห้า จ่ายสาม
เฮ้ยบึ้มสองหมื่น
เมื่อลง บึ้มอัลติเมทไม่เกินสองหมื่นนั่นนะสามหมื่น
เออว่ะสามหมื่นดีแล้วเป็นเวลสอง เวลห้านี่ว่ะ
เล่นยากอ่ะ
เอากูส่งตัวเทพในเด็กกูมาแล้ว
แห่ตีมันเลยเชียว
เปิดบอล
เปิดยัดหน้าไหม เบิร์ดเซตด้วยมึงยังจะเอาเบิร์ดเซตมาอีกเหรอ
กูจะเบิร์ดหน้า สอง จ่ายสอง
แย่
นำบัง ไม่ใช่กูเลยเลยบอร์ดมา
ไม่มีติดทุกตัวเลยใช่ไหม
ตีทุกตัว
เฮ้ยเซ็ง
Attack Step จั่ว โจมตีเมื่อตีจั่วทูแรง
เย้ มาตี
อ่ะฮะ
กูแรง
อืมเลือกสปิริตหรืออัลติเมทเข้ามาป้องกัน
ก็แค่ ใบเดียวหรือสองใบ
ไปเดียว
ใบเดียวใบเดียวใบเดียว
ไอ้สกิลกูเลือกเองได้นี่หว่า
เออมัน
เอาเลือก เลือกไหมโอเค
อันนี้วะ บล็อก
เออมา
อันนี้ตาย
อันนี้หมื่นห้า
ผ่านดิผ่านดีร้อนอ่ะ
ผ่านดีเฉย จัว
เออแพ้แล้วนะ
โอติเมตนอกมือไม่มี
มีสเต็ปไม่มีแล้ว ชึบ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 
วันนี้ วันนี้แดดแรงที่ผ่าน
อุ่นจุ้ง ฟิว เขาจะทำยังไงนะ
มีเยอะ
สอง หาได้ไหม
จ่ายด้วยตัวต่อ มีให้กูเพียบเลย
เย้
ใบเดียวอ่ะ
ใบเดียวไม่ใช่ทุกใบเหรอ
ทั้งหมดนี่หว่าลืม
ใบเดียวแล้วมันตัวค่ายสาม
ตอนนี้กูเยอะมากค่ะเบอร์เซต
อืมรู้ละตัวอะไร
สิงโต สิงโตตัวนี้มันห้ามสั่นโจมตีเลยใช่ไหมตัวนี้
ห้ามสั่งบล็อกครับ
อะ
ห้ามบล็อก
ห้ามบล็อกหนึ่งตัวเหรอหรือ
ตัวนี้นะ
ตีข้ามตีข้ามหัว
ทั้งหมด ทั้งหมดเลยอ่ะ แค่มันตีแล้วอะทั้งบอร์ด
แค่มันตี
ถ้ามันตีไม่ไม่ถูกประกันโดยสปิริต
อืมทำไมมันยังไม่ขึ้นมาสักทีวะ
เนี่ยเอานี้ตีต่อก็จบมันนะสิงโตนะ
สิงโตข้างนี้
เออเขาดีดไม่ได้
ใช่ กำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรต่อ มันขึ้นมือไม่ออกจากสนามใช่ไหม
ไม่กลับไม่กลับเด็กไม่ขึ้นมือ
มันกลับขึ้นมือมันมันกลับเลยขึ้นมือ
แต่โดนถอดคอทิ้งได้โดนลดพาวตายได้
มันถอดคอโดนพาว
มันกันมันไม่กันแค่มันสองสีไอ้เหี้ยกันสีขาวด้วย
ก็สีอื่นไม่ค่อยกลัว สีขาวมันสีขาวมันแบบมันป่วนเยอะอะ
ใช่ใช่สีขาวมัน มันปวดเยอะจริง <laughs> มันมีทุกอย่าง
เออมันมีทุกอย่างอ่ะตั้งรับมันก็ตั้งรับสุดโต่งเลย
ตีมมีไม่กี่ใบไงกำลังคิดอยู่ว่า
แค่รับแค่รับเขาก็ตาย
ใช่
ทำไม เคนเซครับเคนเซ
ใช่สิพุ่งกลายเป็นวันดอก
กี่เดียววะ <laughs> เล่นอะไรเนี่ย ตี ultimate trigger check
การ์ด
การ์ดด้วย
บอสได้
บล็อกได้ใช่ไหม
ใช่ถ้ากาดบอสได้
ถ้าการ์ดก็บล็อกได้ ไม่บล็อก
ไม่บล็อกรับไลท์เบิร์ดแตก ตีไหมตีไหมตีไหม ตีไหม ตีไหม
ดีดาบได้นะถ้าตีอ่ะ
อ่ะเช็คเลย
เอามาอัลติเมทโมเดลแล้ว
ฮิต
กลับใต้กอง
อ่ะไม่เหลืออะไรเลย
หยิบขึ้นมือก็ไม่ได้
บอสอ่ะ
บล็อกดิ อ่า
สามหมื่น ไม่ต้องสามเก้า บล็อกด้วยตัวนี้
บล็อกด้วยฮากาเนวูม
โอเค จบเทิร์น
คอ
มีโซคอวางอยู่
ในแทนคอจั่ว
ลูกสีขาวสามตัว
เออเธอมาช้าไป เธอมาช้าไปตัวนี้เท่าไหร่
สามหมื่น
เป๊ะเลยเหรอทวนเลยเหรอ
เออ ใช่
อ่ะฟิล จ่ายสดหมด
มึงมีอีกเหรอ
จ่ายสดหมดเชื่อ
อัดแล้ว
ลงไดเรกเวฟ
อยากเข้ากล้องครับ ก็
อยากเข้า
ไม่อนุญาต
ไม่ ไม่ได้เอาเด็กมาด้วยครับ เอามายังไม่ได้ลองด้วย
ได้ พี่นายผมทำคอนเทนต์ผมจะเปลี่ยนคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์ battle หมดเลย
หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ด
โห
แปดเก้า
เพราะขี้เกียจเล่นแวน
พี่อยากให้คนตัดช่องนี้แม่งตัดเร็วกว่าคนอื่นนะได้เนาะช่องเราอะ
เออ
ไอ้สัตว์สามสามเดือนตัดหนึ่งคลิป
คนนั้นคนนั้นมันเล่นแต่เกม
เฮ้ยผมสามเดือนผมก็ลงคลิปที
ไอ้ ช่วงนั้นไม่อัดเลย
เพราะกูไม่ว่าง
ไอ้กล้ามไม่พอดีเลย
ฟิวฟิว ช่วงนั้นอะ
เก้าไม่พอดี
สองเดือนได้ละไม่อัดไม่ลงคลิปไม่เหี้ยอะไรเลยฟาร์มมอนฮัน
เล่นเกม ทำทำงานทำงานเสร็จปุ๊บเล่นเกม
อีเหี้ย
อันนี้ไม่ถ่ายไป
แล้วก็บอกมึงอะตัดสักทีเหอะไอ้หาย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
อย่ากวนอย่ากวน
อ่า
คลิปไฟแม่งถ่ายตั้งแต่เดือนก่อนปะเพิ่งลง
เมื่อถ่ายคลิปอยู่และคนเล่นเป็นบูชิน ยังไง
พี่หยก
ยังไงก็เลือก
พี่หยก พี่ท้องหรือยังก่อนอื่นเลย
จับสลากดิจับสลากดิ
ไอ้ก็ใช่ก่อนอื่นเลยจะมีใครแข่งแบบนั้นหรือเปล่า
โอเค Attack Step มีอะไรไหม
ไม่มี
เปิดพรุ่งนี้
มีตอนมึงตีอ่ะ
ดีกว่า
ตี
ไงเอ้าแข่งใหญ่เหรอ
skill
ไม่
สองตัวนี้ต้องมาบล็อก
มาถึง
พรุ่งนี้ตบบอส
บังคับ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
ไม่อยากตกอ่ะ
สมมติเอาตังค์เข้าไปแล้ว
บล็อกคอไปวอยไหม
ไม่ไม่ไม่แต่บอสชนะยินไร
อืม สองตัวนี้ต้องบล็อกเพราะ
ให้คนอื่นทำ
เอ้ย กูเลือกได้นี่หว่าตอนนี้คือกูเลือกได้
กูเลือกได้ใช่ไหม
อืมต้องเอาสองตัวมาบล็อก
เออ สองตัวมาบล็อก
มีคนหนึ่งที่ได้มันสอนเรื่องคนนั้น
ชนะยินไรตามนั้น
ชนะยิงไร
ใช่ถูก
หมายถึงมันจะ
ยิงตามตัวที่ battle ชนะ
กูยิงไล่มึง
ใช่
ใช่
มึงชนะทุกตัวแหละไอ้เหี้ยสองตัวเนี้ย
เออรอดอีกแล้วโอ้
เออ ก็สองตัวนี้ไม่มีอะไรละ
เหมือนเดิม
อืมหมื่นสองไลท์
ตาย สอง
เดี๋ยวนะไอ้นี่ติดใช่ไหม
ติด
ผมก็หมดมือ
ติดติดผู้คุณนาย มันแจกผู้เป็นนายค่ารับใช้
กูสองตัวนี้ก็คือตายคู่ใช่ไหม
โอเค ตายคู่สองไลท์
ผมหมูชิ้น
บี พี ไม่รวมกันนะ
ก็
รวมกันนี่กูตายละ
รวมแบบว่า
skill โอนิมารุ
ตาย ไปซื้อพรุ่งนี้เอาอ่ะ
รีโซคอเพื่อฟื้นสภาพ
ถามครูถามครู
ฟัก
ตีแล้วก็ skill อีกรอบนึง
กูตายก็ได้
เอ้ยจบแล้ว